กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า การดูแลนะครับ การดูแลก็คือว่า 1 เดือนนะครับ 1 เดือนเราต้อง กด กระจกนะครับ เราต้องกดกระจกขึ้นลงนะครับ 1 เดือน ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เลยนะครับ มอเตอร์ครับ มอเตอร์เขาจะทาจระบีหรือครีมไว้ข้างใน ถ้าเราไม่ใช้เลย มอเตอร์หรือครีมมันจะแห้งนะ พอแห้งมากๆ บางคนกระจกไฟฟ้าไม่เคยเปิดเลยครับ ปี 2 ปี 3 ปีครับ เฟืองล็อกครับ เฟืองล็อกถ้าไปกด บางคนไปกดแช่ บางทีบางยี่ห้อมอเตอร์ก็พังได้นะครับ บางยี่ห้อก็ไม่พังแต่มันหมุนไม่ไป แล้วก็ ต้องมารื้อเฟือง แต่บางทีมันเป็นระบบปิดนะครับ พวกนี้มัน ที่เขาแปะกาวตาช้างมาหรือว่าอาร์คเชื่อมมาเขาจะไม่ให้แกะ ก็บางทีแกะได้แต่มันต้องผ่าออกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาส่วนมากก็จะไม่ให้ซ่อมเขาให้ซื้อใหม่ ถ้าคนที่ซ่อมเก่งๆก็มีนะครับ แต่ต้อง ตัดต่ออะไรอย่างงี้มากมายก่ายกองครับ เพื่อให้กลับมา ล้างไส้เฟืองข้างในจระบีให้สะอาดนะครับ ก็ เดือนนึงนะครับ เดือนนึงก็กดขึ้นลงครับ ประมาณ รอบ2รอบก็ได้3รอบก็ได้นะ ต้องทำนะครับ เดือน2เดือนก็ได้ทำที ถ้าเราไม่ทำเลย กระจกไฟฟ้าก็เฟืองติดนะครับ ก็พังนะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางยี่ห้อก็กดเป็น พันๆหมื่นๆครั้งก็ไม่พังครับ ชุดเฟืองชุดมอเตอร์แข็งแรงมาก แต่บางยี่ห้อก็ กดขึ้นลงทุกวันไม่ได้นะครับ ก็พังเหมือนกัน เพราะว่าชุดเฟืองชุดมอเตอร์ไม่ทน แต่ว่าก็จะบอกยี่ห้อไม่ได้นะครับ ถ้าบอกได้บอกยี่ห้อไปเดี๋ยวก็จะมีผลต่อการค้าครับ ถ้ายี่ห้อ ไม่ดี บริษัทเขาก็เจ๊งได้เหมือนกัน แต่ยี่ห้อดีถ้ารู้ก็ ขายถล่มทลายครับ ขายจนผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับ มันมีผลต่อการค้าบางทีบอกไปไม่ได้ครับ